สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Leave Me Alone เป็นเกมแนวสยองขวัญที่ทำออกมาในรูปแบบคล้ายๆกันกับหนังสยองเมื่อยุค แปดสิบ เก้าสิบ โดยที่เนื้อหาของเกมนี้เราจะไปตั้งแคมป์กับเพื่อนในป่ากัน แต่ว่าทำไมต้องอย่ามายุ่งกับฉัน มันก็ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยเขาชอบเดี่ยวๆ ฉันชอบลุยเดี่ยว ก็จะไปด้วย อุ๊ย เอ้า อ่ะแล้วก็นึกว่าตะป่าเทาๆตะกี้เริ่มเลย แต่ว่ามันก็เป็นหน้าเดียวกันนี่นา เอาล่ะ เริ่มเลย เริ่มจริงๆแล้วนะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เพื่อเดิน กดชิปเพื่อวิ่ง อ่ะ มุมมองกล้องอย่างนี้เลยเหรอ กด C เพื่อเปลี่ยนคาเมล่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง และตะกี้มีอีกปุ่มหนึ่ง น่าจะ อี เอส ซี โอ้ กล้องมันก็จะไวๆ แบบนี้แล้วกัน อืม ได้อยู่นะ ไม่มีอะไรตามลงมานะ โอ้ เดินมูนวอล์ก <laughs> กด E หรือคลิกเมาส์ เฮ้ ทำไมเป็นมุมมองนี้ล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย พี่ชาย พี่ชาย มีใครตาม
Leave me alone.
ฮะ สิบโมงเช้า
I better get ready to meet up with Noah and go camping.
ไปเตรียม เจอกับโนอาไปตั้งแคมป์ดีกว่า
I need to grab the backpack and, as a precaution, a lighter,
ฉันต้อง เตรียมกระเป๋าแล้วก็ พวกไฟแช็ก
in case we decide to make a campfire.
ของอื่นๆในการตั้งแคมป์ไฟ อ๋อ มันก็แค่ความฝัน หยิบของ หยิบกระเป๋าและไฟแช็ก ไฟแช็กเก็บไว้ไหนล่ะพี่ชาย ไฟแช็กเก็บไว้ในห้องน้ำเหรอครับ แต่ห้องน้ำมันกว้างไปปะเนี่ย นอนเล่นได้เลยนะเนี่ย อุ้ย พูดแบบนี้เหมือนเดี๋ยวเขาก็รู้กันว่าเรานอนเล่นในห้องน้ำ ฮะอยู่นี่กระเป๋า มี PlayStation ด้วย รุ่นเก่า แต่ความเก่าก็ยังอยู่ แต่ให้เกมจะเก่าถ้ามันเป็นเกมดีมันก็คือเกมดีอะ เอาล่ะทีนี้ก็ออกจากบ้านได้แล้วไม่เอาขนมปังไปหน่อยเหรอ เผื่อเราจะทำแคมป์ผิดพลาด ทำอาหารไหม้หมดเราก็ยังมีขนมปังให้กินนะ Noxus Game Studio Present Leave me alone อย่ามายุ่งกับฉัน
Hey Noah, excited for this adventure in the forest?
ไงโนอา การผจญภัยในป่าเนี่ยน่าตื่นเต้นเนาะ
Absolutely, Jackson. This getaway is going to be the best.
แน่นอนอยู่แล้วแจ็คสัน นี่น่าจะ ต้องเป็นการผจญภัยที่ดี
Nothing like a good dose of nature to escape the everyday chaos.
ที่สุดเลย เราไปสู่ธรรมชาติหลบ หนีความวุ่นวายในแต่ละวัน
Totally agree. Hey, I heard this forest has strange stories.
ใช่ เฮ้แต่ฉันได้ยินมาว่าในป่าน่ะมีเรื่องเล่า แปลกๆนะ
Legends of things that roam at night.
มีตำนานมากมายเกี่ยวกับตอนกลางคืน น่ะ
Ah, you know how those stories go.
อ๋อ นายก็รู้นี่ ว่าเรื่องเล่าพวกนั้นน่ะมันทำให้มีความน่าตื่นเต้นในการ
Just legends to add more excitement to the experience. It won't be anything major,
สำรวจนะ
just two guys enjoying the outdoors.
ยังไงมันก็ไม่รบกวนพวกเราสองคนหรอก
I hope you're right. But seriously, what would you do if we encountered something bizarre out there?
ก็หวัง ว่าจะจริงอะแต่ว่า จริงๆนะ แน่ใจนะว่ามันจะไม่ วุ่นวายอะ
Ha ha! Man, if I saw something strange, I'd run faster than a scared squirrel.
ฮะ ถ้าเกิดว่า ฉันเห็นอะไรแปลกๆนะฉันจะ วิ่งให้เร็วกว่ากระรอกอีก
But on a serious note, don't worry, we'll be fine.
แต่จริงๆนะ ไม่ต้องห่วงหรอกพวก เราไม่เป็นไรหรอก
It's just a camping trip.
มันก็แค่ ตั้งแคมป์
Nothing major is going to happen.
เอง ไม่มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นหรอก
You always manage to reassure me, Noah.
นายเนี่ยก็ ชอบให้กำลังใจ
Let's make the most of the night.
ฉันเสมอเลยนะโนอา งั้นก็ไปเที่ยวกันให้สนุกเลย และพวกเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย Whispering Wood ป่าแห่งการกระซิบ เราต้องพูดกันเงียบๆนะ
Finally, we've arrived.
ในที่สุดเราก็มาถึงสักที
Yeah.
ใช่
Well, let's get to it. How about this, Jackson?
เอาล่ะ เตรียมตัวกันดี กว่า
You set up the tent, and I'll go gather some wood for the campfire.
ว่าไงแจ็คสัน เ ดี๋ยวฉันจะไปตั้งเต็นท์นะเสร็จนายไปตั้งเต็นท์ส่วนฉัน
What do you think?
จะตั้งแคมป์
All right,
ไฟเข้าใจแล้ว
I'll start setting up the tent.
เดี๋ยวฉันจะตั้งเต็นท์ ตั้งเต็นท์ ตั้งเต็นท์ยังไงหรอ เอาเปลี่ยนมุมกล้องแป๊บนึงแล้วกันเนาะ เพื่อน เราตั้งเต็นท์ยังไงอะ นายสอนเราได้เปล่า หรือไปแค่ที่ลานเลย อืมฮึอ๋อ เอาเป็นตรงนี้เนาะ ไปเอากระเป๋ามาจากที่รถ โอเค วิ่งได้ โอเค มาแล้ว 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 แล้วก็เอาตะเกียงจากที่รถ ทำไมไม่เอาไปพร้อมกระเป๋าเลยนะ ต่อไปก็ไปสำรวจแผนที่ และรอโนอาสำรวจแผนที่เหรอ สำรวจแผนที่ แผนที่อยู่ที่รถเหรอ โอ้ย โห มีมุมสูงด้วย ไม่ใช่แฮะ หืม สำรวจแผนที่เนี่ยคงไม่ได้หมายถึงว่าให้เดินดูรอบๆนะ ตรงนี้มาได้เหรอ โอ้ย จะหลงไหมเนี่ย หืม บ้านใครอ่ะ ไม่น่าใช่บ้านนะ ไปดูด้านหลังไม่ได้ รีบกลับรีบกลับ อืม มีสุสานด้วย
What is this? A graveyard?
อะไรเนี่ย สุสานเหรอ อะไรอะ เหมือนมีกระดาษอยู่ โลงด้วย หนังสือพิมพ์ ฮะ เหมือนเขาบอกว่าให้กลับ ไม่ทันได้อ่านเลย เพื่อนเรายังอยู่ดี
Hey, Jackson,
เฮ้ยแจ็คสัน
I brought the firewood. Let's set up the campfire.
ฉันเอาฟืนมาละ
It's getting late.
ตั้งแคมป์ไฟกันเถอะ นี่ดึกละ เย็นละ
Jackson, do you have something to light the campfire?
แจ็คสัน นายมีอะไรมาจุดไฟ ไหม
I brought a lighter.
ฉันเอาไฟแช็กมานะอยู่ใน
It's in the car.
รถอะ
I'll go get it.
เดี๋ยวไปเอามา นายควรพกเอาไว้กับตัวสิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ฝนจะตกไหมเนี่ย
Man, nothing like the warmth of a good campfire to ward off any weird feelings in the forest.
แม่ไม่มี อะไรจะอุ่นไป กว่าการนั่งแคมป์ไฟละ ถึงในป่านี้จะรู้สึกแปลกๆ ก็เหอะ
I agree, Noah.
เห็นด้วยเลย
Sometimes it's good to escape the urban routine and enjoy nature.
โนอาบาง ครั้งนะ การหนีมา ชนบทแบบนี้เนี่ย แล้วมาสนุกกับธรรมชาติก็ดีนะ
So speaking of which, how about telling some spooky stories?
เรามาเล่าเรื่องสยองกันดีมาก มันเป็น ธรรมเนียมของแคมปิ้งเลยนะ
They say it's a camping tradition.
Oh, absolutely. Let's do it.
อ๋อเอาดิเอาดิ
I have one to start.
ลุยเลย
Ever heard of the local legend of the Silent Trail Ghost?
งั้น ฉันมีเรื่องจะเล่านะ เป็นเกี่ยวกับ
Hmm,
ร่องรอย พูดพลาย
no, I haven't. What's that story?
โอ้ไม่เคยได้ยินเลยนะ เรื่องอะไรล่ะน่ะ
They say many years ago, a lone traveler got lost in this forest.
เขาว่ากันว่าเมื่อนานมาแล้วมีนักเดิน
He walked a narrow trail, but was never seen again.
ทางคนหนึ่ง ได้หลงเข้ามาในป่า นี้
They say now, at night,
แล้วเขาก็เดินลงไป เรื่อยๆ
you can hear his silent footsteps
และเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็น
wandering through the forest, as if still searching for his way home.
เขาว่ากันว่าจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังได้ยินเสียงฝีเท้าของเขา อยู่เลย
Well, I've never seen anything that couldn't be explained, but there's always something eerie about this forest, don't you think?
อื ม ฉันไม่เคยเห็น อะไรที่อธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะ
Sometimes imagination plays tricks on us, but hey, we're here to have fun.
บาง ครั้ง
No ghosts are going to spoil our night.
ภาพหลอนมันก็เล่นตลกกับคนเราอะนะ
I agree, Noah. No legend will stop us from enjoying this getaway.
อ๋อ เ ห็น ด้วยเลยนะโนอา ไม่มีตำนานไหนจะหยุดพวกเราจากความสนุกได้หรอก เมื่อเวลาผ่านไป แจ็คสันและโนอาก็พูดคุยกันเป็นชั่วโมง
Noah, it's very late,
โนอา นี่ มันดึกแล้วนะ
and I'm tired.
แล้วฉันก็เหนื่อยแล้วฉันว่าจะไปนอนละ
I'm going to sleep.
I'm going to sleep too. I'm exhausted.
ฉันก็จะนอนละ ฉันเหนื่อยเหมือนกัน
All right. Good night, Noah.
เอาล่ะงั้นราตรีสวัสดิ์นะโนอา
Good night, Jackson.
ราตรีสวัสดิ์นะ แจ็คสัน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา โอ้ย หืม อุ้ย เสียงใคร ร้อง
What was that?
อะไรอะ
I, I better wake up Noah.
ตื่นดีกว่านะโนอา
No, he isn't here. Where is he?
เฮ้ โนอาไม่อยู่ ไปไหนเนี่ย เพื่อนอยากมาตากแอร์ในรถหรือเปล่า ไม่อยู่แฮะ อย่า เพื่อน โนอา นายอยู่ไหน โนอา นายหาห้องน้ำเหรอ โอ้ เรามาไหนเนี่ย โอ้ อะไรอะ ล็อก ฮะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ก็ล็อกเหมือนกันน่ะ โนอาไม่อยู่นี่ อีกทางหนึ่งนี่มันอยู่ตรงไหนนะ นั่นเหรอ ทางนี้แหละ โนอาไปดูหลุมเล่นหรือเปล่านะ อาจจะอยากนอนตรงนี้แทนก็ได้ คราวนี้มันทำอะไรไม่ได้เลย อยู่ไหนอะโนอา นอนต่อโนอาเดี๋ยวก็กลับมานั่นแหละ โนอาแค่ไปกับห้องน้ำ หืม ออกไม่ได้ คงต้องกลับไปดูที่บ้านหลังนั้นอีกรอบนึง เพราะมันเป็นที่เดียวที่เข้าได้ มีให้สำรวจนะ ล็อก ล็อก มันต้องมีสักบานแหละที่เข้าได้ อ่ะ ได้แล้ว โอ้โห ความลึกลับในป่ากระซิบ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม มีเหตุการณ์ชวนช็อกที่เกิดขึ้นในป่า Whispering Wood ถือเป็นเหตุการณ์สร้างความสั่นประสาทไปทั่ว มีเหตุการณ์การฆาตกรรมเกิดขึ้นในป่าลึกนี่ ต้องขออภัยไม่สามารถอ่านได้หมดจริงๆ เพราะว่าก็ยังไม่หายหวัด ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องตอบ หรือถ้ามีก็อย่าตอบเลยดีกว่า โอ้ โอ้ my god โอ้ไม่นะเพื่อนเรา โอ้
Noah.
No no โอ้ว้าโอ้โห ว้ายไอ้ไอ้อะอะโอ้ย มุมกล้องมันลำบาก โหลดเกม โอเค ถ้ามุมนี้อ่ะ ยังพอไหวอยู่
Noah.
เฮ้ย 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 แล้วนี้แล้วนี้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  ไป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  go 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 โอ้ยอย่าตามผมมาเลยครับ โอ้ยรถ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  โอ้วิ่งไปเลยแล้วกัน ฮะ เออ เออ ทีนี้ลองไปอีกทางหนึ่งทางที่อยู่ตรงกันข้ามกับสุสาน มีแต่ต้องไปทางนั้นอะ ในข้อนี้มันไม่ออกมา ไม่รู้แหละไปเอ้ยมานี่นะเฮ้ยมาเงียบๆอ่ะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอย่าหยุดนะ ทางอยู่ไหนเลยเนี่ยทางอยู่ไหน ทางนี้แหละ ฮึบ โอ้ยเหมือนในฝัน ทางในฝัน ไม่นะสุดท้าย ฉันก็ต้องตายที่นี่แล้วดิ
Leave me alone.
อย่าอย่ามายุ่งกับฉัน ไม่ยุ่งไม่ได้แหละ ขอบคุณที่เล่น จบแล้วเหรอ ก็จบไปแล้วนะคะกับเกม Leave Me Alone สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดี แอบเสียดายนิดนึงที่มันมีอยู่เท่านี้เกม เพราะว่าถ้าจะให้ต่อเราว่ามันก็ต่อไปได้อีกนะ แต่มันไม่มีอะดิ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ขออภัยที่ เอ่อ เสียงอาจจะไม่ได้คุณภาพเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยจริงๆที่ยังเป็นหวัดอยู่ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย